เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จัดกิจกรรมสานสัมพันธ์ประชาคมอำเภอท่าศาลา เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างมหาวิทยาลัย และชุมชนท้องถิ่นในอำเภอท่าศาลา ณ อาคารปฏิบัติการทางสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ จังหวัดนครศรีธรรมราช การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อสร้างความเข้าใจและความร่วมมือที่ดีระหว่างบุคลากรของมหาวิทยาลัยและประชาชนในพื้นที่ โดยการสื่อสารภาพลักษณ์ของมหาวิทยาลัย ตลอดจนส่งเสริมให้เกิดการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายในการพัฒนาและการเรียนรู้ร่วมกัน ภายในงานมีบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเอง โดยมีผู้เข้าร่วมจากหลายภาคส่วน ทั้งบุคลากรของมหาวิทยาลัย ผู้แทนจากชุมชนท้องถิ่น และหน่วยงานต่างๆ แขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานมากมาย เช่น นายเอกชัยสุนทร นายอำเภอท่าศาลา นายแพทย์กิติรัตนสมบัติ ตัวแทนประชาคมอำเภอท่าศาลา รวมถึงผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ ซึ่งได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแนวทางการพัฒนาเพื่อประโยชน์ร่วมกัน ระหว่างมหาวิทยาลัยและชุมชน
ท่านอธิการบดีได้ตั้งเป้าหมายไว้เป็น1 ใน 5 แล้วก็มั่นใจว่าต่อไปอีกไม่นานมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ก็จะก้าวสู่อันดับโลกตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ได้อย่างแน่นอนค่ะ มั่นใจและก็ภาคภูมิใจกับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ
มุ่งหมายอยู่อย่างหนึ่ง ที่ท่านอธิการพูดเมื่อกี้ผมติดใจตรงที่ว่าให้มหาวิทยาลัย บุคลากรของมหาวิทยาลัยเนี่ย ไปสัมพันธ์ไปปฏิสัมพันธ์กับชุมชนให้มากที่สุดเท่าที่มากได้ตอนนี้เกิดขึ้นแล้ว ผมในฐานะนายอำเภอเก่านี่รู้สึกดีใจมากเห็นมหาวิทยาลัยออกไปทำอะไรต่ออะไรเยอะแยะ
ถือว่าเป็นความโชคดีของชาวท่าศาลา วันนี้ที่มหาลัยวลัยลักษณ์มาอยู่ในชุมชนของเรา ผมเชื่อมั่นว่าอนาคตท่าศาลาเป็นอำเภอที่เศรษฐกิจดีที่สุดในจังหวัดนครศรีธรรมราชครับผม
หนึ่งในไฮไลท์ของงานคือการบรรยายพิเศษจากศาสตราจารย์ดร.สมบัติธำรงธัญวงศ์รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ซึ่งได้กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมงานและบรรยายเกี่ยวกับการพัฒนาการมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของการสร้างความร่วมมือกับชุมชนท้องถิ่นเพื่อการพัฒนาที่ต่อเนื่องและยั่งยืน
มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เราเนี่ยก็จะมีการรายงาน ความก้าวหน้าของมหาวิทยาลัยต่อประชาคมวลัยลักษณ์ทุกปีนะฮะในช่วงปลายปี ปีนี้ก็ เป็นอีกปีหนึ่งนะที่มีความสำคัญมากกว่าปีอื่นก็คือว่าปีนี้เนี่ยเราสรุปรวมว่าในรอบ 8 ปี หลังจากที่ผมเข้ามาทำงานปัญหาต่างๆ ทั้ง 195 ประเด็นเราก็แก้ไขลุล่วง แล้วความสำเร็จที่ถือว่าเป็นที่ประจักษ์และเชิดหน้าชูตาของมหาวิทยาลัยก็คือว่า เราเปลี่ยนจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ที่เป็นมหาวิทยาลัยท้องถิ่นที่ไม่มีผู้รู้จักเนี่ยให้เป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ในอันดับโลก แล้วก็ความสำเร็จทั้งหมดก็ไปแสดงผลจากการรับนักศึกษา ในรอบ 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีนักศึกษาเพิ่มขึ้น แล้วก็ถ้าถามว่าทำไมต้องมาเรียนที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์คำตอบที่สั้นๆก็คือว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยแห่งคุณภาพ เป็นมหาวิทยาลัยที่มีระบบการเรียนการสอนแบบ UK PSF ซึ่งเป็นแห่งเดียวในประเทศไทย แล้วเป็นมหาวิทยาลัยที่คณาจารย์มีผลงานวิจัยก้าวหน้า มีความรู้ใหม่ๆในการที่จะสอน นักศึกษาอยู่เสมอ อันนี้คือความแตกต่าง แล้วก็ เป็นมหาวิทยาลัยที่ให้ความสำคัญกับการสอนภาษาอังกฤษ เช่นการเรียนภาษาอังกฤษในการศึกษาทั่วไปเนี่ยเราห้องเรียนเราจัดไว้ 25 คน เรามีห้อง Smart Classroom ถึง 150 ห้อง แล้วก็มีห้องแลบห้องปฏิบัติการที่ทันสมัย เราถือว่า Facility เหล่านี้ไม่เป็นสองรองใคร จะได้รับบริการที่ดี แล้วก็จะได้เรียนกับเพื่อนเก่งๆด้วยกัน ซึ่งทางมหาวิทยาลัยเนี่ยคัดเลือกให้ เด็กที่มีความรู้พื้นฐานเท่ากันเนี่ยเรียนด้วยกัน ก็จะทำให้การเรียนสนุกสนาน แล้วก็ มีประสิทธิภาพครับ
กิจกรรมในงานประกอบด้วยการแสดงศิลปะวัฒนธรรมที่งดงาม การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างผู้เข้าร่วม ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับทุกคน การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและยั่งยืนกับชุมชนท้องถิ่น พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้เกิดการมีส่วนร่วมที่ดีจากทุกฝ่ายในอนาคต